สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับมาสเตอร์อีกครั้งนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องพัฒนาการของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับมาสเตอร์ได้แบ่งออกเป็น 2 EP นะครับ EP แรกก็คือพัฒนาการของประเทศออสเตรเลียนะครับ และ EP 2 นะครับพัฒนาการของประเทศนิวซีแลนด์ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราจะไปศึกษาเรื่องนี้พร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ภูมิศาสตร์ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนั้นตั้งอยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก และอยู่ทางทิศตะวันออกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ 8.5 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียมีหลายประเทศด้วยกันประกอบไปด้วย ประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ปาปัวนิวกินี และประเทศที่เป็นเกาะ และหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก 11 ประเทศ เช่น หมู่เกาะโซโลมอน ฟิจิ มาร์แชล รวมทั้งดินแดนที่เป็นเขตปกครองอีก 24 เขต ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส พัฒนาการของประเทศออสเตรเลีย ลักษณะทางกายภาพของประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียเป็นทั้งทวีปและก็ประเทศ ตั้งอยู่ทางซีกโลกใต้ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย มีลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็น 3 เขตด้วยกัน ได้แก่ เขตที่ราบสูงภาคตะวันออก เขตที่ราบภาคกลาง เขตที่ราบสูงภาคตะวันตก ดังนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศออสเตรเลีย ร้อยละ 65 มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสูง นอกจากนี้ยังมีทะเลทรายแห้งแล้งและทุรกันดาร ชาวออสเตรเลียเรียกดินแดนที่แห้งแล้งและทุรกันดารนี้ว่าเอาแบ็ก ชาวออสเตรเลียส่วนใหญ่จะอาศัยบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออก หลังแนวเทือกเขาเกรทดิไวดิ้งและที่ราบลุ่มแม่น้ำเมอรี่ดาร์ลิง ส่วนตอนกลางของประเทศเป็นเขตที่แห้งแล้งที่สุด เรียกว่าเขตเซ็นทรัลโลแลนด์ จะมีประชากรเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างเบาบาง เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของออสเตรเลียเป็นพื้นที่ราบสูง ประเทศออสเตรเลียจึงมีเขตเพาะปลูกเพียงร้อยละ 7ของพื้นที่ทั้งหมด ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ สันนิษฐานว่าประเทศออสเตรเลียเป็นดินแดนที่มีมนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่นานแล้ว ชนพื้นเมืองดั้งเดิมของออสเตรเลียเรียกว่าแอบออริจิน ได้อพยพมาจากดินแดนอื่นๆประมาณ 40,000 ปีมาแล้ว และเกิดวัฒนธรรมต่างๆที่เป็นแบบสังคมเผ่าสืบต่อกันมา จนกระทั่งชาวยุโรปได้ค้นพบทวีปออสเตรเลีย จึงได้มีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานมากขึ้น และพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็ว จนมีความเจริญทัดเทียมกับประเทศอื่นๆ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 นักเดินเรือชาวสเปนชื่อลูอิส ชอเรส ได้แล่นเรือสำรวจรอบเกาะนิวกินี ผ่านตอนเหนือของเกาะออสเตรเลียเป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับผืนแผ่นดินใหญ่นี้เท่าไหร่นัก และในปีเดียวกันนั่นเอง วิลเลียมเจนซูน นักเดินเรือชาวดัช ได้แล่นเรือลึกเข้าไปในอ่าวคาเพนเทเรีย ต่อมาชาวดัตช์กลุ่มอื่นๆ ได้เข้ามาสำรวจและได้ทยอยเดินทางเข้ามามากขึ้น และขนานนามดินแดนนี้ว่านิวฮอลแลนด์ ต่อมาวิลเลียมแดมเพียร์นักเดินเรือชาวอังกฤษคนแรกที่เดินทางไปออสเตรเลีย และทำการสำรวจดินแดนบริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ ซึ่งมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แห้งแล้งและมีดินเหลวไม่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน ทำให้อังกฤษไม่สนใจเกาะออสเตรเลียนี้เลย ในคริสตศตวรรษที่ 18 กัปตันเจมส์ คุก นักเดินเรือชาวอังกฤษได้เดินทางไปยังออสเตรเลีย สำรวจพบว่าบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของเกาะมีความอุดมสมบูรณ์ จึงได้ยึดเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และขนานนามดินแดนแห่งนี้ว่านิวเซาท์เวลส์ ในระยะแรกๆ รัฐบาลอังกฤษไม่ได้สนใจดินแดนใหม่นี้เท่าใดนัก กระทั่งปีคริสตศักราช 1788 รัฐสภาอังกฤษมีมติให้ตั้งนิคมนักโทษ รัฐบาลอังกฤษได้นำนักโทษไปรับโทษในออสเตรเลียจำนวน 11 ลำเรือ ภายใต้การนำของกัปตันอาร์เธอร์ฟิลลิป นักโทษเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นนักโทษการเมือง และผู้ที่ทำผิดกฎหมายเล็กๆน้อยๆ บางส่วนก็เป็นพวกที่หนี้สินล้นพ้นตัว นักโทษชาวอังกฤษกลุ่มนี้ตั้งหลักแหล่งครั้งแรกที่ซิดนีย์โคฟ ซึ่งปัจจุบันก็คืออ่าวเล็กๆในเมืองซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ ภายหลังมีคนอพยพมาตั้งหลักแหล่งในออสเตรเลียมากขึ้น ทำให้ออสเตรเลียเกิดการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ ทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครอง พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ในคริสตศักราช 1821 เป็นต้นมา รัฐบาลอังกฤษส่งเสริมให้พวกเสรีชนเดินทางเข้ามาตั้งหลักแหล่งในออสเตรเลีย ซึ่งเสรีชนส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางที่มีการศึกษา เมื่อเข้ามาตั้งหลักแหล่งมากขึ้น ก็เกิดการขยายชุมชน มีการจัดตั้งรัฐต่างๆ ขึ้นเป็นอิสระต่อกัน ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็เรียกร้องกฎบัตรและสิทธิเลือกตั้งแก่พลเมืองชายทุกคนในอังกฤษ ออสเตรเลียจึงกลายเป็นเวทีเรียกร้องทางการเมือง จนทำให้เกิดการจัดตั้งระบบสภานิติบัญญัติสองสภาขึ้น ในคริสตศักราช 1856 รัฐบาลวิกตอเรียอนุญาตให้มีการลงคะแนนเสียงโดยวิธีลับในการเลือกตั้งทั่วไป จึงนับได้ว่าออสเตรเลียเป็นชาติแรกในโลกที่มีการลงคะแนนเสียงโดยวิธีลับ ปัจจุบันนิยมใช้วิธีนี้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งก็เป็นวิธีการหนึ่งของการดำเนินการเลือกตั้งในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย เมื่อคริสตศักราช 1901 ออสเตรเลียได้รวมตัวกันจัดตั้งประเทศเครือรัฐออสเตรเลียขึ้น มีการจัดปกครองในรูปแบบสหพันธรัฐ โดยใช้ระบบสองสภา ซึ่งสมาชิกต่างก็มาจากการเลือกตั้ง มีสมาชิกวุฒิสภาเป็นตัวแทนของรัฐ ออสเตรเลียยังมีความสัมพันธ์กับอังกฤษอย่างเหนียวแน่น ในฐานะเป็นอาณาจักรในอาณานิคมของอังกฤษ ปัจจุบันออสเตรเลียเป็นประเทศในเครือจักรภพอังกฤษ มีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งราชอาณาจักรทรงเป็นประมุข โดยทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการเป็นผู้แทนพระองค์ประจำในออสเตรเลีย ออสเตรเลียมีรัฐบาลกลางทำหน้าที่บริหาร โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และรัฐบาลของแต่ละรัฐทำหน้าที่บริหารกิจการภายในรัฐ พัฒนาการทางด้านสังคมและวัฒนธรรม ประเทศออสเตรเลียมีจำนวนประชากรประมาณ 21 ล้านคน ประชากรในประเทศออสเตรเลียแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ ชนพื้นเมือง ชนผิวขาว และชนผิวเหลืองหรือชาวเอเชีย ชนพื้นเมืองดั้งเดิมในประเทศออสเตรเลียเรียกว่าแอบออริจิน ชนพื้นเมืองบางส่วนอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ชนบทห่างไกล มีความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม ก็คือการเก็บหาของป่าและก็ล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำด้วยไม้ แต่บางส่วนได้อพยพเข้ามาทำงานในเมือง โดยเปลี่ยนมาดำเนินชีวิตและมีความเป็นอยู่ที่ผสมกลมกลืนเข้ากับคนผิวขาว ทำให้ชนพื้นเมืองดั้งเดิมในปัจจุบันลดน้อยลง รัฐบาลออสเตรเลียจึงจัดที่อยู่ให้กับชนชาวพื้นเมือง เป็นเขตพิเศษในดินแดนรัฐควีนแลนด์และออสเตรเลียตะวันตก ในคริสตศักราช 1960 รัฐบาลให้ความสนใจในวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของชาวอบอริจิน มีการให้สิทธิพลเมืองอย่างสมบูรณ์ มีการส่งเสริมวัฒนธรรมความเชื่อและศิลปวัฒนธรรมของชาวอบอริจิน มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาผสมผสานเพื่อเร้าความสนใจและจินตนาการของผู้ชมมากขึ้น จนกลายเป็นรูปแบบที่เป็นอัตลักษณ์ของศิลปะออสเตรเลียในปัจจุบัน ชนชาวผิวขาวในประเทศออสเตรเลีย ส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของออสเตรเลีย โดยเฉพาะชาวอังกฤษที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่แรก ในระยะแรกๆมีการตั้งถิ่นฐานเป็นไปอย่างช้าๆ จนกระทั่งมีการขุดค้นพบแร่ทองในพื้นที่ออสเตรเลีย จึงทำให้เกิดการอพยพผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานมากขึ้นเรื่อยๆ และมีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ชนชาวผิวเหลือง ส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชียที่อพยพเข้ามาในระยะหลังสงครามโลกครั้งที่2โดยเฉพาะชาวจีน การเข้ามาของชาวจีนในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีวัฒนธรรมและลัทธิศาสนาที่แตกต่างกันกับของชาวยุโรป ทำให้ชาวอาณานิคมออสเตรเลียเริ่มมีอคติต่อชนชาวผิวเหลือง จนก่อให้เกิดความขัดแย้งและการต่อต้าน ซึ่งนำไปสู่การออกกฎหมายของรัฐต่างๆ เพื่อป้องกันการอพยพเข้ามาของชนชาวผิวเหลือง รวมทั้งชนชาวผิวดำ เรียกว่านโยบายออสเตรเลียสำหรับชนผิวขาว รัฐบาลได้ใช้นโยบายดังกล่าวมาเป็นระยะเวลาหลายปีจึงได้ยกเลิก ออสเตรเลียใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ด้านศาสนาชาวออสเตรเลียส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ ส่วนศาสนาอื่นที่มีผู้นับถือรองลงไป เช่น พระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม และศาสนายูดาห์ พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ ในยุคแรกๆ ประชากรส่วนใหญ่นำเข้าสินค้าต่างๆ มาจากประเทศในยุโรป แต่เนื่องจากราคาและค่าขนส่งมีราคาสูง ทำให้เกิดแรงกระตุ้นให้มีการผลิตสินค้าขึ้นภายในประเทศ ทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ในออสเตรเลียมากขึ้น โดยในปัจจุบันกลุ่มเศรษฐกิจที่สำคัญของออสเตรเลียมีดังนี้ การเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพของประชากรที่มีความสำคัญต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียมากที่สุด เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของออสเตรเลียอยู่ในเขตภูมิอากาศแห้งแล้งและเป็นทุ่งกว้าง จึงได้ใช้การเลี้ยงสัตว์ได้ดีกว่าการเพาะปลูก สัตว์เลี้ยงที่สำคัญได้แก่ โค แกะ เป็นต้น ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 ได้มีการนำแกะพันธุ์เมอริโนที่ให้ขนแกะหนานุ่มมาทดลองเลี้ยง จนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ต่อมากลางคริสตศตวรรษที่ 19 ได้มีการเลี้ยงแกะเพิ่มมากขึ้น จนทำให้มีการขยายพื้นที่ในการเลี้ยงแกะ ขนแกะกลายเป็นสินค้าส่งออกไปยังอังกฤษที่สำคัญ และทำให้อุตสาหกรรมการทอผ้าขนสัตว์ของอังกฤษขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ส่วนการเลี้ยงโคในประเทศออสเตรเลีย แต่เดิมยังไม่แพร่หลายมากเท่ากับการเลี้ยงแกะ แต่ปัจจุบันการเลี้ยงโคโดยเฉพาะโคเนื้อขยายตัวมากขึ้น เนื่องจากการขยายตัวของการส่งออกที่มีอัตราเพิ่มมากขึ้น การพัฒนาด้านเทคโนโลยี และเส้นทางคมนาคมที่ดีขึ้น จึงเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงโคในออสเตรเลียเจริญเติบโตมากขึ้นเป็นลำดับ การเกษตรกรรมยังเป็นอาชีพที่สำคัญของประชากรในประเทศออสเตรเลีย แม้จะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่ที่ใช้ในการเกษตร แต่รัฐบาลก็มีนโยบายส่งเสริมการเกษตร โดยได้ดำเนินนโยบายเปิดพรมแดนเพื่อขยายพื้นที่การเกษตร และได้มีการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งวิทยาลัยการเกษตร และค้นคว้าปรับปรุงพันธุกรรมของพืชให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์และก็ภูมิประเทศ อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเป็นอีกอาชีพหนึ่งของประชากรที่มีความสำคัญต่อสภาพเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางการเมืองของประเทศออสเตรเลีย การมีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก ทำให้อุตสาหกรรมของออสเตรเลียมีพัฒนาอย่างรวดเร็ว อุตสาหกรรมส่วนใหญ่จึงเป็นอุตสาหกรรมทางการเกษตร เช่น การผลิตเครื่องมือทางการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ สิ่งทอจากฝ้ายและขนสัตว์ น้ำตาล แป้ง นม เนย อาหารกระป๋อง อุตสาหกรรมประเภทอื่น ๆ ได้แก่ การผลิตรถยนต์ การต่อเรือ การผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า การกลั่นน้ำมัน การผลิตเส้นใย และการทอผ้า แหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ส่วนในเรื่องการค้า ออสเตรเลียเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้ากับต่างประเทศเกือบทุกปี มีลักษณะการค้ากับต่างประเทศดังนี้ สินค้าส่งออกที่สำคัญ เช่น วัตถุดิบ เหล็ก โลหะ ขนแกะ และอาหารสัตว์ สินค้านำเข้าที่สำคัญ เช่น เครื่องจักรกล และอุปกรณ์การขนส่ง น้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำมันหล่อลื่น ปัจจุบันออสเตรเลียเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และยังเป็นหนึ่งใน 12 ประเทศของโลกที่เป็นผู้นำทางการค้า ออสเตรเลียเป็นทั้งประเทศเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมที่พัฒนาก้าวหน้าทันสมัยอยู่เสมอ
สำหรับพัฒนาการของประเทศออสเตรเลียก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปขอบคุณมากครับ